ความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นักเรียนห้องป .2 ทับ จะมาท่องกรอน8หอนำจำใส่ใจ น่ารักมากเลยค่ะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วทำท่าด้วยนะคะ1 2 3 หนุ่ม